เอาละครับเพื่อนๆสวัสดีครับ พบกับการทดลองเล่นไฟเจ้า ASRock Steel Legend นะครับ RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT นะครับผม ตัวแรงของ AMD ในตอนนี้เนาะเออความแรงก็ผมบอกเลยว่าไล่เลี่ยกับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti แหละนะครับ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนิดหน่อย แต่ราคาชนะกินขาดเลยสำหรับ AMD อ่ะ ชนะไป เจ็ด เจ็ด แปดพันถึงหมื่นหนึ่งอ่ะ ถ้าเทียบกันกับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti และความแรงที่ไล่เลี่ยกันสำหรับตัวนี้นะครับ NVIDIA แพงกว่าค่อนข้างเยอะ กับเฟรมที่อาจจะต่างกัน ห้า เฟรม สิบ เฟรมอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน คลิปนี้เรามาทดลองเล่นเจ้าไฟ RGB นะครับผม ผมเสียบการ์ดเข้าไปในเมนบอร์ดเรียบร้อยนะ เห็นไหมตรงนี้ นี่ เออ นี่มีไฟตรงนี้จริงๆด้วยเนี่ย Steel Legend เนี่ยเป็นแบบเพชรๆเลยนะ แบบวิ่งวิ่งแล้วตรงใบพัดลมนะครับ เห็นไหมเนี่ย สามใบมีไฟ RGB สวยงาม อ่ะต้องบอกก่อนความยาวของการ์ดเนี่ย สั้นกว่า Galax One Click โอ ซี นิดนึงด้วยซ้ำเผื่อใครมาเจอคลิปนี้แล้วอยากเขาเรียกว่าสนใจการ์ดสีขาวเนาะการ์ดที่แรงประมาณ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti AMD Radeon ตัวเนี้ย ASRock นะครับ Legend เนี่ย เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือว่า เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT ก็ตาม ความยาวมันจะสั้นกว่า Galax One Click โอ ซี นิดนึง ใครที่มีเคสที่ไม่ได้กว้างมากชุดน้ำติดหม้อนงหม้อน้ำตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ การ์ดไม่หนัก เท่าไหร่นะครับเบาๆ และไม่ได้ยาวจนเกินไป สามารถติดตั้งเคสได้สบายๆแน่นอนนะครับทำอย่างไรบ้างเสียบเจ้าการ์ดตัวนี้เข้าไป เข้าเว็บ AMD หรือว่า ASRock ก็ได้อย่างแรกเลย มีอะไรบ้าง ผมอาจจะเข้าที่ ASRock นะครับเนี่ยเข้าที่เว็บไซต์มันเลย เราก็ไปมองหาการ์ดตัวที่เราซื้อมา เราก็ไปเข้าคำว่าสนับสนุนนะครับ สนับสนุนตรงนี้โป๊เข้าไปสำหรับรุ่นนี้อ่าเราเจอรุ่นแล้วใช่ไหมเราลงมาข้างล่างเลยครับ เข้าคำว่าสนับสนุนครับของการ์ดตัวนี้เข้าที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่มันจะมีขึ้นเลยว่า ASRock Polychrome เอส วาย เอ็น ซี เวอร์ชันอะไรก็ว่าไปตรงนี้ ดาวน์โหลดมาเลยโป๊ะ จะแบบจีนหรือจะเอาแบบ global ใช้ทั่วโลกเอากดไป global นะครับ Windows อะไรก็จัดไปตรงนี้พิมพ์ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะ สิบ หกสิบสี่ หรือ สิบเอ็ด หกสิบสี่ ผมของผม สิบเอ็ด หกสิบสี่ ผมก็เลือก สิบเอ็ด หกสิบสี่ โหลดมามันก็อยู่ที่ตำแหน่งดาวน์โหลดของเพื่อนๆแหละนะครับโอเค ผมโหลดมาแล้วนะครับไปติดตั้งกันดีกว่ามาครับ ตึกปึ๊กมันให้แตกไฟล์ก่อนเนี่ยโอเค อันนี้ผมทำในลักษณะของคนที่แบบไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ซื้อการ์ดมาเสียบเข้าสล็อตล็อกน็อตให้เรียบร้อยเสียบไฟเลี้ยง นะครับแล้วก็ทำแบบนี้ เออ ติดตั้งไปที่ไดส่งไดซีอะไรก็ว่าไปนะครับ เรามาดูไฟกันว่าปรับยังไงว่ามีเอฟเฟกต์อะไรให้เล่นบ้างสำหรับ ASRock Legend ผมพูดตรงๆนะ เป็นปีที่ผมยอมรับเกี่ยวกับทั้ง ซี พี ยู และก็การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ปีนี้ผมยอมทั้งใจเมื่อก่อนผมหัวแข็งมากที่จะไม่เล่นอะไรที่เป็น เอ เอ็ม ดี เลย ตลอดเวลา เจ็ด ปีพูดตรงๆ ตั้งแต่รุ่นการ์ดจอ อาร์ เก้า Fury X ตั้งแต่นั้นมาผมก็สาบานตัวเองเลยว่า ผมจะไม่เล่นการ์ดจอหรือว่า ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี อีกแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้แรงเลยมันสู้อีกค่ายหนึ่งไม่ได้สู้ Intel ไม่ได้ ซี พี ยู สู้การ์ดจอไม่ได้ NVIDIA NVIDIA แรงเสมอซื้อ NVIDIA คุ้มกว่า ตอนนี้ผม ต้องเปลี่ยนคำพูด เนื่องจากปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ซี พี ยู โคตรแรงตั้งแต่ อาร์ เจ็ด เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี เล่นเกมได้แรงที่สุด ราคาดีที่สุดชนะ Intel เล่นเกมแบบราบคาบเละเทะ ผมก็เลือกที่จะใช้ เอ เอ็ม ดี เลยนะครับ ทั้งเซตเลยนะ สองพันยี่สิบห้า ผมพูดตรงๆ ผมใช้ทั้งเซตเลยตอนนี้ เปลี่ยนทั้งเซต เพื่อนๆคิดดูแล้วกันจากคนที่ไม่ชอบ เอ เอ็ม ดี เลยตลอด เจ็ด ปี ผมต้องเปิดใจให้กับมันในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใช้ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี แล้ว เล่นเกมแรงสะใจ แล้วยังไม่พอผมเปลี่ยนจาก NVIDIA ด้วย ผมมาใช้การ์ดจอ Radeon ด้วย อาร์ เอ็กซ์ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT ด้วย อ่ะ ก่อนหน้านี้ พูดเลยว่าใช้อะไรนะ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ด้วย ทำไมเปลี่ยนล่ะ การ์ดจอตัวนี้แรงพอๆกับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ในราคาที่ถูกกว่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับเพื่อนๆ นี่พูดตรงๆ นี่ spoil ก่อนเลย โอเคนะ เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกัน ใครชอบเขียวไปเขียว Ray Tracing อาจจะนิ่งกว่า ใครชอบแดงราคาคุณถูกกว่าเขียวในสเปคความแรงที่ไล่เลี่ยกัน ถูกกว่าเกือบหมื่นเลยทีเดียว ตังทอนเอาไปอัพอย่างอื่น อัพแรม อัพ ซี พี ยู อัพเมนบอร์ด ไฟ อาร์ จี บี พัดลมพัดลมนู่นนี่นั่น ได้สบายเลย เกือบหมื่นหนึ่งเลยนะ เป็นตัวเลือกที่ลองคิดดูแล้วกันนะครับ ผม เอ เอ็ม ดี ทั้งเซตเลยเนี่ยตอนเนี้ยอู้ตลอด เจ็ด ปีครับ ลองคิดดู อ่ะ ไม่ต้องคุยอะไรมากมา แอปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่คือ ASRock นะครับ อ่า มา ดับเบิลคลิกโปรแกรม มาดูกันครับว่าไฟมันมีอะไรบ้างเนาะ ดูซิไฟมีอะไรบ้าง เปิดปุ๊บ โหลดมือหมุนติ้ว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 ไฟสวยนะ พอเปิดไฟ Detect มันกำลังหา ดูซิมันจะเจอการ์ดจอเราไหม หาแป๊บนึงนะ หน้าตาซอฟต์แวร์อาจจะดูขี้เหร่นิดนึงสำหรับ ASRock แต่ผมบอกได้เลยว่าเมนบอร์ดผมผมใช้ของมันอยู่นะ ไอ้เครื่องเก่าผมมา ASRock อะไรนะ บี สี่ห้าศูนย์ ของ ASRock แบบแข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ดีราคาดีมาก ASRock เนี่ยขึ้นชื่อว่าของดีราคาถูกนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นเล่นไป นี่ไม่ได้ยอไม่ได้อวยนะครับ พูดตรงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ของดีราคาถูกที่ใครก็รู้กันดีนะครับ อ่า detect นานนิดนึงนะซอฟต์แวร์อาจจะพัฒนาช้านิดนึง แต่ว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ สุดท้ายคุณก็ดูหน้าจอเล่นเกมอะไรต่างๆ อ่ะ มันเจอการ์ดจอครับ พัดลมก็ได้ครับ Top Side Rainbow อ๋อ นี่คือ เดี๋ยวนะ มันเจอการ์ดจอเราละจริงๆนะครับโอ้หน้าตาอาจจะโบราณนิดนึงนะ อ่า ในส่วนของไฟมันปรับได้นะครับโอ้ นี่ไง เพื่อนๆ คลิกที่การ์ด เพื่อนๆ คลิกที่โหมดนะครับ ตอนนี้มันใช้ rainbow อยู่ก็คือไฟข้างจอที่เราเห็นเนี่ยเนี่ยคือ rainbow โอเค มันแยกกันครับ ผมก็งงอยู่ เพื่อนๆจะปรับอะไรเพื่อนๆก็เลือกโหมดก่อนนะครับเอองงดีเหมือนกัน อ่ะ back อยู่ตรงนี้ back ปุ๊บ มันจะมีให้เลือกเนาะ เพราะว่าการ์ดเราเนี่ย มันมีทั้งสันการ์ด แล้วก็ตัวใบบันพัดลม มาดูตรงที่ top side อ่ะเลือก โอเค แล้วไปเลือกที่ตัวไฟ อ่ะ อ่า นี่ไงเอฟเฟกต์อ่า static อ่า ดูข้างจอเลยแล้วกัน ยืนพื้นสี สีฟ้ายืนพื้น อ่ะ breathing ไม่ต้องกด apply นะครับ เลือกแล้วเปลี่ยนเลย มันจะเต้นปิ๊บปิ๊บ สามารถปรับเขาเรียกว่า adjust เองได้ ชอบสีไหนก็จัด จะให้กระพริบแบบไหนก็มาปรับตรงนี้ โทนเข้มอะไรต่างๆ อ่ะ ต่อไป วาบ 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 เหมือนไฟจะเสียเลย <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้อ่ะอือโอ้โหกระพริบนานมากอืออืออ่ะ มี random อ่า เหมือนไฟ เหมือนแบบ อ่า เปลี่ยนอยู่สี่สี่สีนะครับ ตรงนี่ ตรงนี้ นิ้วผมถึงมาเนี่ย นี่ ตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็ใบพัดลมสามใบ สี่จุดนะครับ วนๆ เห็นปะวนๆ เออ อ่ะ ต่อไป wave ค่อยๆ เปลี่ยน cycle ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ พัดลมอุณหภูมิไม่ถึงมันจะไม่หมุนนะครับ แต่ไฟมันติดตลอด อ่ะ เอออันนี้สวยว่ะ เฮ้ย อันนี้ไฟนี้เท่อะเฮ้ย ชอบชอบ อันนี้กิ้งแบบชัดเจนมาก เพื่อนๆชอบสีอะไรก็จัดไป ผมจะกิ้งเขียว ผมจะกิ้งอะไรก็เอา อืม เปลี่ยนโทน เปลี่ยนโทนได้ เอาเขียวเยอะ เอาเขียวน้อย ว้าวเอาไง เอาไง ผมก็ยังไม่รู้นะว่าอันนี้ปรับโทนไหนดี อ่า กิ้งเขียว กิ้งเขียวด้วย อ่า เหลือบอะไร จะเหลือบอะไรดี นี่โคตรเท่อะ คุณเท่มากอ่ะเขียวปี๊ดยังไงดีวะ เอาต้องคลิกเลยอ่ะคลิกเลยก็ได้ง่ายดี เอาแดง เอาเราใช้การ์ดแดงป่ะโหโคตรเท่อะเฮ้ย เป็น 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 อาร์ จี บี ที่สวยมากน่ะ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบ แต่สีเขียวจะสบายตานิดนึง อืม เออ โหมดนี้เท่อยู่อะบวงกับมองวิ่งวิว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 นะครับ โทนเดียวเหรอ เป็นโทนเดียวนะครับ โทนเดียว อันนี้มันก็จะ auto เองเนี่ย ปรับไปปรับมา ติดเหลือบๆได้อ่าแต่ค่าพื้นฐานมันก็จะแบบ อย่างที่เห็นตรงนี้ อ่าแอปพลิเคชันเขาจะขี้เหร่นิดนึง เพราะว่ามันดูเหมือนแบบ เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องหน้าตาของซอฟต์แวร์เท่าไหร่นักนะครับ เออนี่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 ผมเล่นนานเลยเนี่ยไฟเนี้ย เล่นนานเลยทีเดียว อ่าแดงแดงแดง เหลือง อืมเอ้ยสีนี้สวยว่ะ อ่ะเพลินละเพลินละอ่ะ อันนี้มั่งสเต็ก อ๋อ อ๋อฮะอ๋อเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์เป็นจิ๊กซอว์ลงไปทับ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 แล้วค่อยๆเต็มเห็นไหมเห็นไหมเอออ่ะโอเค โอเคอ่ะต่อไปครับ แคลมเหรอ อ่ะค่อยๆหมุนลงไปตุ๊ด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 ไวจัดเลยอะ ไวจัดอ่ะช้าลงเพื่อความสวยงามนี่ช้าช้าได้พระเล่มงามโอเคต่อสแคม ช้าช้าได้พระเล่มงาม ชอบสีอะไรก็จัดสีนั้นครับเพื่อนๆเออผมก็เปลี่ยนสีของผมเนี่ยอ่ะ จิ้มเอามันก็เปลี่ยนสีเอา ชอบอะไรก็ไป นะครับ มีใจก็ไปเออ อ่ะต่อครับ นีออนนีออนเฮ้ยเท่แต่ผมเร่ง speed ดิเออเฮ้ยอันนี้เท่ <laughs> ชอบชอบชอบ เออเหมือนไฟจะเสียดิ๊ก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  ดิ๊ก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  ยิ่งช้ายิ่งสวยปะดึกดึกดึกอ่ะต่อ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  water water มัน water ยังไง อ๋อสีน้ำจะเป็นสีแบบเนี่ย โอเค rainbow นะครับ rainbow ช้าได้ไหมช้าช้าหน่อย ฮึบ เออผมว่า rainbow แหละ rainbow ดีสุดละ rainbow ช้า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 เอออ๋อผมถึงว่ามันโชว์สีนี้เนาะ ASRock อะคือสีเก่งเขาอะเออ rainbow แบบไวดึง speed วืดแล้วก็ไวไป อ่ะไวไปผมว่ามันไวเกิน เอาพอดีพอดี เออพอดีพอดี เนินๆหน่อยดีกว่าโอเค เอาต่อไปอะไร rainbow สองก็มี อ๋อ rainbow สองก็คือเหมือนแบบ lollipop อะ มันจะแชร์สีกัน ดีกว่าเออโอเคเฮ้ยอันนี้สวยกว่าประมาณนี้เพื่อนๆมีแค่นี้ พูดตรงๆว่ามีแค่นี้ เอาจริงๆแล้วสี อาร์ จี บี สำหรับรุ่นนี้เนี่ยไม่ค่อยแตกต่าง ไม่โดดเด่นมาก แค่พอดูสวยงามแต่ว่าไฟ โหมด rainbow สวยนะครับใช้ได้เลยประมาณนี้เนาะสำหรับการเล่นไฟ อาร์ จี บี ของรุ่นนี้สำหรับ ASRock Steel Legend RX เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ XT นะครับตัวนี้ตัว เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ธรรมดาก็เหมือนกันเนาะ ถ้ามันเป็นทรงนี้ก็คือเหมือนกันนั่นแหละอ่ะประมาณนี้เพื่อนๆเดี๋ยวดูซิมันมีอะไรอีกไหม เมื่อกี้เราโหมดในส่วนของอันนี้ละ อ่ามันแยกได้ไหมมันแยก อ่ะตัวนี้ เออมันจะแยกกันจริงๆ เออ เออเออเออ สปริงเด้งดึงเออเป็นสปริงเด้งดึงเออสปริง สปริงเอาสีอะไรดีเอาสีแดงเราการ์ดแดง เอออ่ะเราลองเปลี่ยนไปอีกอันหนึ่ง อ่าสั่นการ์ดปุ๊บต่อไปเป็นพัดลมบ้างละพัดลมพัดลม พัดลมเราจะใช้ rainbow โอ้แยกต่างหากได้จริงๆด้วยครับเพื่อนๆดีครับดี ระหว่างเขาเรียกว่าอะไรนะ สันการ์ดกับใบพัดลมนะครับตรงสองอันนี้มันตรวจเจอเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ อันแรกคือสันการ์ดตรงนี้เนี่ยดำๆเออดูยากนิดหนึ่ง <laughs> สามารถเปลี่ยนตรงนี้อิสระ สามใบพัดนี้นะครับก็เป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งได้ตามนี้ครับขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับการทดสอบ Polychrome Sync นะครับของ ASRock อืมตัวนี้นะครับผมไปก่อนแล้วเจอกันสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการทดสอบอะไรแล้วเจอกันครับ ไปครับ สวัสดีครับ ดูซิมันจะแรงขนาดไหนมาลองกัน